เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้มาสู่กับอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่นะครับซึ่งอีเวนท์ที่เข้ามาใหม่เป็น อีโว จูน่านะครับผมแล้วผมจะจะถามคือแล้วจูนี่ฉันล่ะแล้วจูนี่ฉันล่ะเออแล้วจูนี่ของผมไปไหนนะครับผมโอ้คือแบบว่าผมอะถ้าเป็นตัวอื่นอะผมไม่สนนะแต่มันเป็นจูน่าเออมันเป็นจูน่าแล้วสิ่งที่ผมถามก็คือแล้วจูนี่ผมอะ หายไปไหนเออแล้วคือแบบผมรอจูนี่นะคือผมรอแบบเฮ้ยถ้ามีจูน่าเอ้ยจูนี่ต้องมาดิเออจูนี่มามามาคือผมยอมทำเว้นเลยนะครับผมแต่อันนี้คือนี่ผมก็ทำเพราะว่า อ่ามันไม่ได้ผลเพราะ skill ความน่ารักของน้องนั่นแหละ โคตรแบบ ผมเอาเพชรไปเผาไป สามพัน อ่ะอ่าเผาไปแล้ว สามพัน นะครับผมแต่สิ่งที่ได้มาคือผมได้กระโปรงแค่ใบเดียวเอง ผมก็เลยรู้สึกแบบว่า เอาแล้วถ้าเกิดแบบต้องเปย์หนักใช่ไหม คือเปย์หนักอะมันเปย์ได้แต่มันน่าจะผมไม่รู้ limit ด้วยไงว่า limit ของตัวเนี้ย มันจะขนาดไหนด้วยไงแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมหาจูนี่ก่อนแป๊บหนึ่งผมจะเอามาเส้นน้องคือผมต้องยอมเอามาเส้นละ คือผมเป็นคนที่ถือว่ารักน้องนะคือไม่ใช่แค่มิเมียนไม่ใช่แค่อะไรก็แล้วแต่คือผมชอบน้องด้วยไงเออผมชอบจูนี่แต่จูน่าผมรู้สึกว่าน่าจะข้ามๆเลยก็ได้นะครับผมแต่ส่วนเรื่อง skill อ่าผมไปดูแล้วเป็น skill หรือว่าแบบใหม่ด้วยไงอ่ามันเป็น skill เอฟเฟกต์ส่วนผีเสื้อด้วยแล้วกันนะผมเออแล้วจูนี่คุณอยู่ไหนเนี่ยคือผมนั่งเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วจูนี่เออจูนี่ จูนี่อยู่ไหนเนี่ยประเด็นหาก่อนอันนี้คือผมก็น่าจะไม่ได้เล่นนานถือว่านานอยู่นะเออผมก็เลยแบบว่าเออจะกลับมาเล่นด้วยไงแม่งอีเวนต์มาปุ๊บเออ กลับมาเล่นเถอะ เออแล้วโอเคจูนี่ผมอยู่นี่อ่ะเนี่ย บอกเลยคือผมเล่นใส่แบบอัญมณีคือผมยัดอย่างเงี้ยเต็มที่อ่ะ เออแล้วจะให้ผมไม่รักน้องได้ไงมันเด่นนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาอ่านเอฟเฟกต์ของเอฟเฟกต์ของ อีโว จูน่า กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมา อยู่ในเรื่องแล้วกันเลยว่าได้นะครับผมเอฟเฟกต์ของจูน่าถามว่าเอฟเฟกต์เหมือนกันไหมเอฟเฟกต์เนี่ยเหมือนกันแต่ตำนานอะ เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มกว่านะครับผมโอเคเราจะมาอ่านนะครับผมเมื่อฉันหรือตกก่อสร้างอะไรมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ส่วนผีเสื้อเมื่อจบ turn สร้างผีเสื้อเมื่อเริ่มต้นของฉัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดเออคือแบบเราได้เงิน marble จากค่าก่อสร้างทันทีนะครับผมส่วนผีเสื้อณที่นี้คือ ในหนึ่งสวนสร้างหนึ่งแถวนะครับผมสี่สวนคือสี่แถวเลยว่าได้นะครับผมก็คือหนึ่งสวนต่อหนึ่งแถวแต่ถ้าเกิดมีสวนมาแทรก ส่วนที่ถูกสร้างจะหายไปก่อนนะครับผมคือมันจะแทนที่เลยว่าได้ครับผมมีผลสอง turn และจำนวน turn จะลดลงเมื่อจบ turn ของฉันหากเปลี่ยนความเป็นเจ้าของสวนผีเสื้อแล้วสวนผีเสื้อนั้นจะหายไปนะครับผมก็คือถ้าเกิดจูน่ากับจูน่ามันแข่งกันอ่ะอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งเลยว่าได้นะครับผมโอเคส่วนอีก skill หนึ่งของน้องก็คือเมื่อสร้างคาสำหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างจุดสตาร์ทสองครั้งเมื่อตก landmark ก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษทันทีแล้วก็มีเอฟเฟกต์ของ อี โว อีกอย่างนึงก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันบังคับย้ายสองครั้งด้วยกันอันเนี้ย จะได้ไม่ต้องเปลืองหมวกนะครับผมก็คือสามารถใส่หมวกหุ่นไล่กาได้แล้วก็ใส่หมวกระเบิดได้ทันทีเลยว่าได้นะครับผมโอเค อ่าถามว่าวิธีการหา หินนะ สามพัน ผมอ่ะคือผมหมดกับน้องไป สามพัน สุ่ม Jackpot Festival ก็สุ่มไป ถือว่าหมดเยอะ สามพัน ได้แค่กระโปรงใบเดียวอันนี้คือผมอะปกติจะบ่นหนักมากถ้าเกิด สามพัน แล้วได้ใบเดียวแต่นี่คือผมจะไม่บ่นแล้วกันเพราะว่ามันไม่ใช่เลยหรอก มันผมก็รู้สึกแบบว่าเออกูก็รักน้องเหมือนกันนะไม่ใช่กูไม่รักอ่าเดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์แบบว่าให้รวมกราฟิกการ์ดเดี๋ยวผมไปรวมแน่นอนพอดูผมได้ไอ้ที่คาดผมอ่ะสิบสามใบแล้วก็ได้ผ้าคลุมอ่ะเจ็ดใบแล้วก็ได้กระโปรงแค่ใบเดียวเองแม่งโคตรน่าเกลียดอะ <laughs> น่าเกลียดสัสๆเลยก็คือให้สะสมสองใบนะครับผมอย่างละสองใบเพื่อแลกผีเสื้อขาวสะสมสามใบเพื่อแลกจูน่าสะสมห้าใบเพื่อแลกอีโวจูน่าแล้วก็สะสมอีโวจูน่าบวกกับตำนานจูน่าอีกอย่างหนึ่งก็เรียกเป็นตำนานจูน่าส่วนอีเวนต์ Early Bird ก็ ถ้าเกิดแบบคุณทำตำนานจูน่าสำเร็จปุ๊บจะสามารถได้หมวกระเบิดหนึ่งใบด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปนี้ผมเดี๋ยว คลิปหน้าถ้าเกิด น่าจะเล่นอีโวน้องมารีก่อนนะเพราะว่าผมต้องทำด้วยไงเพราะผมก็ไม่เชื่อว่าคนจะมาดูด้วยไงอ่าก็เลยแบบตกใจนิดนึงอยู่ว่าได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปนี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub มันไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดชอบกันจริงๆก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆเลยนะครับผมถ้าสามร้อย sub ก็น่าจะมีอะไรให้ทำอีกเลยว่าได้นะครับซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย